เอา
ต้องเชื่อมด้วยกัน อะไรเขาตั้งทีหลัง เหมือนขาข้างบนมันไม่แข็ง เอามาทำขายึดอินเตอร์ใหม่ครับวันนี้ อินเตอร์มีเนียมหาที่เชื่อมยากครับ นี่ก็อยู่ที่บุรีรัมย์ นี่ครับ ใส่ ขาจับอินเตอร์ใหม่ แตกไปแล้วข้างล่างเป็นรูเลย เนี่ยตรงที่ผมชี้เนี่ยทั้งสองฝั่งเลย เป็นรูไม่อยู่ เวลานี้มันดึง ใช้ตู้มิกครับ อยากได้เหมือนกันตู้นี้ 20,000 กว่า แต่งานจะออกมาดีนะครับตู้นี้ 20,000 กว่าบาท เชื่อมไม่ต้องเคาะขี้ หรือจะเอาเหล็กข้างหนากว่านี้ ไม่เหล็กตัวนั้นแหละ
มี <laughs>
ฮะ
ตัวหนาอยู่
มีไหม เดี๋ยวผมลองไปหาดูข้างหลังรถดูก่อนแป๊บหนึ่งแป๊บ บางกลัวเอาไม่อยู่ รถมันแรงครับนี่ต้องใช้เหล็กตัวนี้เลย แต่ให้ช่างกักเอาตัวนี้ออกก่อนตัวนี้มันเป็นเหล็กบาง บางกว่ากันเยอะเลย ใช้น็อตเบอร์12แต่ก่อนยึดล่างครับ ช่างกักบอกว่ายึดล่างมันไม่ค่อยแข็งแรงครับ ต้องแนบข้าง ถ้าเราใส่กับน็อตตัวนี้เลยได้ไหม
จะอ่อนไหมไกล
เนาะ ไกลเกินไป เอาตรงนั้นแหละเชื่อมติดตรงนั้นแหละ เปิดได้3 เดือน สมโพแล้วผมไม่เคยเห็น ช่างแต่ก่อนอยู่ที่ไหน
อยู่กับกล้วยเทอร์โบ
ฮะ
อยู่กับกล้วยเทอร์โบ
อ๋อ กล้วยเทอร์โบ
กระบัง
เลยย้ายมา ที่บุรีรัมย์ มีญาติพี่น้องแถวนี้เหรอหรือว่าไง
อยู่แคนลงครับ
อ๋ออยู่เคนดง อันนี้เช่าเดือนเท่าไหร่นี่2 ห้องนี่
อยู่ 4,800
ฮะ ห้องละ
สองห้องเลย
2 ห้อง 4,800 ก็เท่ากับ2,400 ห้องละ 2,400 เริ่มอีกแล้วทางนู้น เราทำรถฝั่งนี้ฝั่งนู้นเปิดกันตรึมใส่แล้วบัดนี้ เวลาจะ แง่ดูหน้าตาเขานะครับ หน้าตาก็บูด ไอ้แหล่แหล่
เดี๋ยวมาตบหัวลูบหลังเลย
ตบหัวทุกหลังเขายังไม่ได้ตบหัวเลยตากดูแม่ดู แม่หนูอยากได้ของเล่นเห็นไหม ถามแม่หนูดูดิ ถามแม่ดูดิเป็นไงลงมาถามดิ ลงมา แม่หนูเป็นไร ถามดูดิแม่ร้องไห้แล้ว ถามดูดิ ถามดูดิแม่เป็นไร เชื่อมขาแล้วครับ อยู่ดีกว่าเดิมแล้ววันนี้ แต่ก่อนมันเป็นข้างล่างอย่างนี้มัน อ๋อมันขยมได้ใช่ไหมแต่ถ้าอย่างนี้มันแน่นกว่ากันบอก
ก็แขนก็ขยับไม่ได้
อ๋อ ตามที่ช่างกั๊กเคยใส่แต่ก่อนก็ใส่งี้เหมือนกันใช่ไหม
เย็บข้างก่อน
อ๋อ นี่ครับ ทะลุไปแล้วด้านล่าง ข้างล่างก็ปล่อยอย่างนี้ไม่ต้องอุด เพราะว่า ช่องมันเป็นอยู่ตรงนี้ แต่นี้ไม่ใช่ ถ้าทะลุช่องนี้ก็คือรั่ว เกม นี่ก็ ช่างแกพ่นกันสนิมถามหานะครับ ไม่พ่นไม่ได้ ต้องพ่น ประกอบแล้วครับ บุรีรัมย์ มีอยู่2ร้าน ร้านช่างกั๊กเพิ่งเปิดใหม่นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูเบอร์โทรข้างหน้าใครสนใจนะครับ งาน เลดงานมีเนียมนะครับ ช่างกั๊กนี่ครับ เบอร์โทรนี่ครับ รับติดตั้งเทอร์โบนะครับ เนี่ยครับ สนใจก็โทรติดต่อตามนี้เลยกั๊กเทอร์โบ รับซ่อมเทอร์โบอินเตอร์ เชื่อมอลูมิเนียมนะครับ นี่ครับก่อนจะถึงไดโนเสาร์เนี่ย มาจาก ทางบ้านกรวดนะครับ ก่อนถึงค่ายทหารอยู่ซ้ายมือเลย เข้ามาได้เลยครับ เชื่อมมีเนียมตอนนี้ร้านเพิ่งเปิดใหม่ยังไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับ งานเชื่อมมีเนียมเพราะว่าหายากมากใช่ไหมช่าง มีอยู่2ร้านในบุรีรัมย์
มีอยู่3ร้านแต่มันอยู่ข้างในเมือง
ก็ยังว่าเลยข้างในมันก็เข้ายาก จะหาไอ้นั่นให้หน่อยสายรัดเทพพันท้ายอ่ะ มีไหม เดี๋ยวผมประกอบก่อน เสร็จเรียบร้อยครับใส่แบต เหมือนเดิมครับแน่นหนากว่าเดิม แล้วก็สายรัดขาดไปอันหนึ่งครับ ต้องไปซื้อสายใหม่ น่าจะรั่วอยู่ แต่ก็ขับไปซื้อในเมืองได้ครับ ไม่เขย่าแล้วครับ รั่วไหม
ต้องลอง
เครื่องมันขยมแรง แข็งเปิกเลยข้างหน้า ควันก็ออกหน่อยครับเพราะว่า <laughs> ไม่มีท่อตัวนั้น โอเคครับเดี๋ยว อากาศมันออกไง ควันมันเลยเยอะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับยังไงก็รอ ชมคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ